ครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้พี่มาแต่ไสเนาะครับนี่
พอดีเมื่อคืนนี้ผมมาเล่นดนตรีอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยครับ
อ๋อบ่ครับ
ครับ
โอ้เพิ่นมาเล่นดนตรีอยู่กาฬสินธุ์อยู่ร้านไหนครับคาเฟ่ปงล่างบ่
ร้าน จุนบุญโฮมครับ
จุนบุญโฮม
จุนบุญโฮมครับ
โอ้ที่เป็นร้านอาหารโอ้พี่เป็นนักดนตรีบ่
แม่นครับ
โอ้คือดีใจเนาะเป็นนักดนตรีครับเพิ่นมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ครับเพิ่นพอดี
มาเล่นดนตรีครับแล้วก็
พี่อันคือได้รู้จักผมได้ครับรู้จักผมทางอินเทอร์เน็ตบ่
แม่นครับ
โอ้
ติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปอ้ายบ่อยครับ
โอ้โอ้ครับครับโอ้ขอบคุณหลายๆเป็นจังไดนะครับมื้อนี้สิมี จังไดครับโอ้
ลาบเป็ดครับ
โอ้นี่คือเป็นน้ำใจเพิ่นครับเป็น
<laughs> ก็ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บแล้วน้ำตก
ครับอันนี้คือสิซื้อมาฝากผมเนาะ
แม่นครับ
โอ้ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อนี่
อ้ายกินข้าวแล้วไปครับ
ผมบ่ทันกินข้าวครับ
อ๋อพอดีเลยครับ
ครับครับครับบ่กินนำกันบ่พี่เขาบ่กินข้าวนำกันนำผมก่อนบ่
ผมต้องเดินทางไปเชียงใหม่ครับ <laughs> พอดีเดินทางไกลเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ครับครับได้ครับ โอ้ครับผม
วันนี้ เดี๋ยว
ครับ
บ่เป็นอย่างครับก็ได้มาพ้ออ้ายก็ดีใจหลายแล้ว
โอ้ได้ครับ ครับ งั้นผมก็ดีใจครับกินน้ำกินข้าวครับพี่ผมเอาน้ำให้กิน
อ๋อเดี๋ยว
ครับผมน้ำกินนี่ครับขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับ
ครับผมครับโอ้ขอบคุณน้ำใจมันครับมื้อนี้อันนี้มีลาบเป็ดมีหยังเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ลาบเป็ดกับต้มกับหยัง
กับ
ครับ
น้ำตก
กับน้ำตกโอ้สุดยอดมากครับมื้อนี้ต้องขอบคุณเพิ่นมากๆครับดีใจเลยเด้เพิ่นขี่รถกระบะอันนี้มานำกันจักคนนะพี่นี่
คน บุรีรัมย์
โอ้บ่
แต่พอดีมาจากเชียงใหม่ครับ
โอ้ที่อันนี้เพิ่นขี่รถเก๋งมาครับโอ้งามเด้รถเก๋งนะ โอ้รถเก๋งนะ คันงามมากๆวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวกินน้ำกินท่าก่อนก็ได้พี่ครับเขาบ่รีบร้อนครับนั่งเล่นนำผมก่อนก็ได้ตัว เออ
ใจหลายแล้ว
ครับ
บ่อยากรบกวนอ้ายหลาย
อ๋อเหรอครับอ๋อครับครับครับได้ครับ
มีอันนี้มาฝากกับเสื้อ
ครับ
เป็น
อ๋อ
เสื้อของ
ครับ เสียบบ่ครับ โอ้โอ้บ่ครับอันนี้ใต้หมอนบ่ครับนี่
กับขยะใต้หมอนครับ
ขยักใต้หมอนนั่นหมายคือว่าอิหยังครับพี่นั่น
เป็นชื่อเพลงผมครับ
ชื่อเพลง
แม่น
โอ้
<laughs>
โอ้บ่ครับ
มา
โอ้
ไอ้ใส่เล่นครับ
โอ้ดีครับ
ใส่เล่นอยู่บ้านก็ได้ครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
แล้วแต่อ้ายเลยครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆครับ
ครับครับครับขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณหลายๆครับโอ้ยขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ย ครับดีดีครับดี โอ้ยอยากให้กันมีเวลากันนั่งคุยกันนะผมอยากให้นั่งคุยกันนะผมก่อนก็ได้ <laughs> ครับครับผมโอ้ดีใจ
อ๋อครับ โอเคครับอ้ายครับ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ยังไงก็ อยู่นี่ตลอด
แม่นครับอยู่นี่แหละ ครับผม อยู่นี่ ผมก็อยู่นี่ก็พอดี FC ก็มาซุมื้อแหละครับมาขอถ่ายรูปที่นี่
ครับ
ครับแม่นครับ
ผมก็เป็น FC อ้ายคนหนึ่งครับที่แบบ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ติดตามจริงๆครับแล้วก็ชอบจริงๆครับ
อ๋อ ครับผมเออครับถ้าจำได้เที่ยวรุ่นแต่อยากแวะมาหาผมก็มานี่ละมากินข้าวกินน้ำผมอยู่นี่ก็ได้
ครับ
ครับผมก็ต้อนรับทุกคนแหละครับ
ได้ ครับ
ครับ มานั่งคุยกันก็ได้พักผ่อนจังซี่นะครับ
ครับ
ผมก็คือว่าเราอยู่บรรยากาศทุ่งนาจังซี่แหละ <laughs> ครับบรรยากาศ
บรรยากาศดีเนาะครับ
ครับแม่นครับนี่แหละบรรยากาศจังซี่แหละครับที่ผมอยู่ ครับ อืม บัดนี้พี่อั่นสิไปไสต่อครับบัดนี้
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
แม่นครับ
ป๊าดที่ว่าบ้านเกิดพี่อยู่ไสล่ะครับ
บ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์ครับ
โอ้บุรีรัมย์อ๋อครับผม
ไอ้ก็บ้านเกิดไอ้ก็อยู่กาฬสินธุ์เลยแม่น
แม่นบ้านผมอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยอยู่ที่จริงผมอยู่ในหมู่บ้านน่ะแต่ว่าผมออกมาอยู่ทุ่งซื่อ
อ๋อ
ครับแม่นครับ
ก็ชีวิต ชอบความเรียบง่ายสงบ
แม่นมักสงบครับที่แหละ
ผมก็ขออนุญาตที่แวะมาอาจจะไม่รู้ว่ารบกวนหรือเปล่าแต่ก็ขออนุญาตเลยครับ
แม่นครับ บ่เป็นหยังครับบ่รบกวนนะครับครับครับบ่รบกวน
แต่ก็อยาก แบบผ่านมาแล้วหน้าบ้านแล้วก็เลยแบบ อยากแวะมาเจอหน้าอ้ายสักนิดหนึ่งก็ยังดีเพราะว่าชอบครับ
ครับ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 โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ครับครับครับมีโอกาสก็แวะมาอีกโลดครับพี่มานั่งกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวผมสิจัดเสบียงอาหารให้กินดอกครับครับบ่ยากอยู่นี่
ครับได้ ครับ
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆ FC กับเพิ่นก็ มายามผมซุมื้ออยู่ดอก ก็คนใหม่เรื่อยๆนะมาเรื่อยๆเนี่ย
ถือว่าได้ มีเพื่อนมาหาอยู่เหมือน บ่เหงาแม่นบ่ครับจะได้แบบมีคนแวะมาหา
แม่นครับแม่น ก็แก้เซ็งไปอย่างหนึ่งครับ
ครับ
ครับผม ครับอืม
อยู่คนเดียวนานๆบางทีก็เหงานะครับ
ครับครับ
แต่บางทีถ้ามาบ่อยไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
เออ
อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่ง
เออมันก็คือว่าล่ะบางเที่ยก็คาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือว่าล่ะ
แม่นแล้วครับบางวันเราก็ไม่พร้อมนะครับแต่อันนี้ก็ขออนุญาตด้วยครับอ้าย
<laughs> ครับแม่น บางเที่ยก็มาก็บ่อยู่บ้านก็ขออภัยหลายๆนะครับเพราะว่าผมอาจสิไปงานไปถ่ายคลิปให้เขา
ครับบ่เป็นหยัง ผมก็ขออภัยอ้ายเช่นกันครับที่บางทีอาจไม่รู้ว่ารบกวนหรือเปล่าแต่ก็
ครับ <laughs> ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่รบกวนดอกเพราะว่าพอดีแล้วเพราะมา
โอเคครับ
ก็คือว่าผมก็ดีใจครับ
ดีใจหลายครับผมอยากสิ
ครับ ครับ ครับผม <laughs> ครับอ๋อ
เลยบ้านแล้ว เดี๋ยวมันขี่รถเลย
ครับ ครับผมเออ
โอเคครับอ้ายเดี๋ยวผมว่าสิขอตัวเดินทางก่อนแล้วครับ
ขอบคุณ ครับครับครับ
ว่าต้องไปอีกเชียงใหม่ครับ
ครับครับขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้กิจการงาน ไปด้วยดี
ขอบคุณครับ
ครับ <laughs> ครับขอให้กิจการพี่เจริญรุ่งเรืองเออ
ครับ
ครับผม ครับครับ
เช่นกันเด้อครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับเออขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ หลาย ครับอ้าย
ครับโอ้ยเนาะ
ขอตัวก่อนเด้อครับ
ครับ ครับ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  ครับผมเออครับโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวอ้ายว่าผมว่าสิขอถ่ายรูปจักหน่อย
ได้ครับได้ ครับ ครับ <coughs> เอากลับมากินครับบัดโอ้ ขอบคุณเพิ่นหลายๆด้วยครับที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามซื้อแนวมาให้ผมกิน โอ้ นึกว่ามันผ้า เนี่ย <laughs> ก็ดีแล้วครับ ครับโอ้ยลาบเป็ด สุดยอดเลย นี่ก็ต้มครับ ต้มเป็ด เฮ้ยต้มเป็ดหรือต้มปลาวะ ต้มเป็ดมั้งครับนี่ วะ ครับข้าวเหนียวครับคุณ กับผัก โอเคครับเดี๋ยวเรา จะมากินกัน เลย นี่แหละครับก็สิมีโอกาสพ้อหน้าเพิ่นอีกบ่ <laughs> คันมีโอกาสก็มาเยี่ยมมายามกันอีกเด้อครับเด้อ ครับ นี่ก็ฝากความคิดฮอดนำคือกันล่ะครับ คิดฮอด FC ทุกคนล่ะครับผม เพิ่นเคยมาเยี่ยมมายามแล้วครับผมก็คิดว่าสิมีโอกาสได้พ้อหน้าเพิ่นอีกบ่นะ คิดฮอดครับคิดฮอดทุกคนครับ FC คนใดที่มาเยี่ยมมายามผมก็ได้ครับ ครับ อาหารเนี่ยหลากหลายอยู่ เออ ครับผม โอ้โฮน่าอร่อยมากเลย นี่แหละ ของโปรด ผ้าเนี่ย เขาเรียก เขาเรียกอิหยังเนี่ยน้ำตกติ น้ำตกเนี่ยหรือผ้าเนี่ยนี่ กินกับข้าวเหนียวสุดยอดเลยครับเดี๋ยวชิมเบิ่งกัน มันจะเป็นต้มครับ อันนี้ก็เป็นต้ม ต้มไอ้นี่ต้มเป็ด นี่กันนี่ เทใส่ ต้มเป็ดบ่ แต่ว่าเพิ่นซื้อข้าวเจ้ามาครับ เอ้ย ต้มเป็ดหรือต้มหมูต้มโครงหมูบ่นะมัน นะครับ โอเค ผัก ก็เป็นข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้ามันไหนมั่ง เราขออนุญาตเอาจานใส่กัน ให้กินน้ำข้าวเหนียวเลยกัน อร่อยมาก เดี๋ยว นี่เป็นต้มซุปบ้างครับตรงต้มซุปกระดูกหมู นะ เป็นเนี่ยมันเป็ดดิ <laughs> แต่ว่าเป็ดคือตอนเนี้ยแต่ว่า
ฝากกันนะ
ฮะ
นะ
ไหน
พากันเรียกไปไปช่วยงานอยู่ไปทุกคน
ที่เราไปซื้อข้าวเหนียวอันนั้นนะ
จ้างป่ะ
ฮะ
จ้างสิ
เออนี่อยู่ร้านนี่
อะไร
นี่ร้านข้างนู้นนี่แม่นี่ ไก่ย่างส้มตำ
เอ๊ะไปร้านนี้กันเลยนะ จ้างใช่ป่ะ
ให้อยู่10 บาทก็ให้อยู่
แต่แล้วก็เนี่ย
โอ้ยบ่ได้แล้วเนาะ
เสียเนาะเอามา10 บาทมา
ฮะ
มาเร็ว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 
ข้าวเหนียวดิ
เออ
ซื้อมาให้ผม20 บาทข้าวเหนียว
เออ
นี่เจ้าขี่รถไปอยุดตัว
เออเห็นเอามาดอกจกเงินมาทำเลย ฝากนี่เด้อ เย้เคยไปนี่เด้อ
ไม่ไปแล้ว เจ้าจะเอามีดบักซิ่งไปปะ
ฮะ
มีดบักซิ่ง
บ่ก็จะมาเห็นน้ำมันบ่สิบ่ไปจังได๋สิเพิ่นก็เห็นน้ำมันถือขนาดนี้ตามมันสิเนาะเอาไปเฮ็ดหยัง
อืม
มันยังว่ามันบักอ้อยหรือบักอ้อยหรือบักใหญ่มันก็ว่าแต่บ่รู้นะเขาไผมาอยู่นี่แน่ซั่นน่ะเอาเงินมาแม่ บ่รู้มันยังว่าเอาเงินมา
อืม
เดี๋ยวน้ำมันไปเฮ็ดหยัง
อืม แกลาบเป็ดเหมือนกันครับ โอ้ลาบเป็ดลาบเป็ด นี่ โอ้โห น่าอร่อยมากเลย ลาบเป็ดของเรา ลาบเป็ดลองดูสิ แซ่บทุกอย่างครับ แต่ว่าก็บ่กินหมดทุกอย่างดอกครับ มันจงไว้แต่กินยามมื้อแลงนำ เสียดาย ของมันหลายอย่างเนาะ กินผู้เดียวกินบ่หมดครับ เสียเพิ่นเอาให้ก็สินุ่งอยู่ดอกครับ <coughs> เพิ่นให้ผมมา เสียของเสียพากันเลย เฮ็ดเสียขันยาวโอ้ยเสียขันสั้น เพิ่นให้มาเมื่อกี้ เจ๋วเลย ประหยัดค่าใช้จ่ายวิ่งหนึ่งครับช่วงเช้าวันนี้ผมว่าจะออกไปซื้อเอานี่กินอยู่ มันซื้อแนว กับข้าวมาฝากก็เลยบ่ได้ไปซื้อแนวกินอีก <laughs> ประหยัดค่าใช้จ่ายผมไป กี้ไปซื้อข้าวเหนียวมาครับเมื่อกี้ ไข่ข้อนไปซื้อบรรยากาศมื้อนี้ลมดีขนาดเลย <coughs> นี่ข้าวเหนียว พอดีเลยได้กินข้าวเช้าพอดี FC มา หาพอดี <laughs> ซื้อแนวกินมาฝากพอดีเลย อืม นั่งกินข้างนอก ร่มเย็นข้างนอกเย็นดีก็ในเฮียนครับ ช่วงลมๆพอดี ใช่อยู่ อืม เอาแล้วครับพี่น้อง ไม่เป็นไรแล้วกัน อืม <coughs> กินได้เหมือนเดิม <laughs> ที่ตั้งแคบเกินไป <laughs> หน้านี่คนกำลังก้นปูครับ แถวนี้ ปูกำลังมั่นแล้วสิเริ่มมั่นแล้วนี่ หน้าผมแถวนี้ก็เกี่ยวเขาแล้ว เป็นบางให้แล้ว เพิ่นจ้างคนเพราะเพิ่นให้คนเกี่ยวให้ว่ามันจ้าง ให้คนเกี่ยวให้แล้วให้แบ่งเขาให้เพิ่นครับ ประมาณนี้ เข้ากันเป็นหยังเลยกินลาบกิน ต้มโครงหมูไปนำ
โอ้ย หัวเบิดเลยว่ะ
เอา มีกินบ่ตัว
จับยุ่งห้องนี้
เรากินเดี๋ยว เดี๋ยวให้เด้อ
ไปกินก่อนแล้วไปส่งให้
เอ้ย ล้างถ้วยให้นำนะ
ครับ นั่นละ
ตักน้ำให้นำ
โอ้ เจ้าของกินอยู่เนาะ
นะ ไอ้กินแล้วกัน
ผมอยากให้มันเต้นออกก่อนนั่นล่ะ
ฮะ
เป็นตาแซ่บอยู่ครับ มีอยู่ มีอยู่ มีเนื้อย่างอยู่ อยู่เนื้อย่างอ่ะ อยู่เนื้อย่างอ่ะ เห็นผู้คือยังไอ้แพ้ยังบ่ อันที่ว่าอยู่หม่องนวดนั่นน่ะ ผู้ป่วยขายก็ยังนวดเห็นไหมครับ ปปส. มา ปปส. มา แต่พอมันแล่นลงทุ่งไปแล้วครับ มันพากันลงทุ่งหมดแล้ว โอ้ย จีดงละลงทงลงทง ติงลิงติงลิงติงลิงติง ติงลิงติงลิงติงลิงติง มันฮู้จักบ่แล้ว สมมุติว่าอ้ายใส่เด็กน้อย อันว่าไปเฮ็ดอันนี้นี่ ไปซื้อนี่มา แต่บัดนี้อ้ายก็เอา ย่านอ้ายก็เอานั่นเอานี่ให้เพิ่นจังซี้นะ ความหมายเพิ่นนะ ย่านอ้ายก็เอาเงินให้เด็กน้อยซื้อขนมใช่ไหม เออ ก็จะก็ซื้อขนมให้เด็กน้อยกินนำมันไหม เออ นั่นละ เปิดติงลิงติงนี่ มานี่สมมุติว่าคันเด็กน้อยมักผู้สาวสิ เจ้าก็ไปหาผู้สาวมาให้เด็กน้อยเล่นได้ไหม ที่ บขส อยู่รถเพิ่นขายดีได้ละ มื้อเช้าเห็นเขาเจ้าซื้อ ถิ่นเกิดบ้านเฮา อย่าลืมเด้อลา วันที่ 13 เมษา อ้ายไปถ่าอยู่หม่องเก่า มันก็อยู่หม่องเก่านี่แหละครับ มันนั่งอยู่ทางเขาเนี่ย ผมขี่รถไปก็ได้
ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ เอาไว้แค่นี้กันครับ อิ่มแล้ว <laughs> สวัสดีครับ